สวัสดีค่ะพี่น้องมาอีกแล้วพี่น้องเอาที่สบายใจ by นางกินว่นไปพี่น้องมักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดพี่น้องเด้อมักกินหยังเฮ็ดเฮ็ดกินพี่น้องอย่าว่ากันคันว่ากันมันบ่สำบายใจ เมนูนำเสนอมานี่หนึ่งปลาเด้อพี่น้องกับแจ่วบักพริกดิบ หนึ่งเขาเป็นกองคือเก่า เฮามาเปิดรายการโดยเพลงเฮาพี่น้องร้องเองแต่งเองฝากได้เด้อพี่น้องเด้อเอาที่สบายใจล่ำเตยซิงเกิลแรกพี่น้อง มาเตยกันเถิดพี่จ๋า มาเตยกันเถิดพี่จ๋าสาวเพียรนภาเอาที่สบายใจซอยฝากกดแชร์กดไลค์สับคาสับตะไคร้ให้ได้เด้อพี่น้องเอาที่สบายใจยูทูบเบอร์น้องใหม่เทิงกินเทิงร้อง ซอยฝากได้เด้อพี่น้อง ซอยฝากได้เด้อพี่น้อง ลูกหลานจากเมืองร้อยเกิน ลูกคอเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องทั้งหลายขอบคุณพี่น้องทั้งหลายทั้งหญิงและชายที่กดแชร์กดไลค์สับคาสับตะไคร้ให้เอาที่สบายใจจะไม่ลืมพระคุณที่ช่วยการุณยูทูบเบอร์น้องใหม่ ทั้งกินทั้งลำทั้งร้องทั้งกินและทั้งลำทั้งร้องฝากในเด้อพี่น้องยูทูบเบอร์น้องใหม่ฝากเอาที่สบายใจ เนี่ยเด้อพี่น้อง กินวนไปเฮ็ดงานวนไปพี่น้องเวลากินกับซ้ำเก่าล่ะพี่น้องสิบนาทีพี่น้องแรนกิน เฮ็ดงานคือเก่า จะมีผักกาดด้วยพี่น้องเด้อมีผักกาดมีเห็ด มีตำแก้วบักพริกดิพี่น้องเอา เอาปลาไปไว้ข้างหน้านี่ ปลาซาบะพี่น้อง ปลาซาบะหนึ่งปลาซาบะพี่น้อง โอบด้วย ผักอีตูพี่น้อง โอบด้วยผักอีตูนะพี่น้องเด้อผู้ใดแท็กนะ มาเต้ยกันเถิดพี่จ๋า มาเต้ยกันเถิดพี่จ๋าสาวเพียรนภาเอาที่สบายใจซอยฝากกดแชร์กดไลค์สับคาสับตะไคร้ให้ในเด้อพี่น้องเอาที่สบายใจยูทูบเบอร์น้องใหม่เทิงกินเทิงร้อง ซอยฝากในเด้อพี่น้องซอยฝากในเด้อพี่น้องลูกหลานจากเมืองร้อยเกิน ขอบคุณพี่น้องทั้งหลาย ขอบคุณพี่น้องทั้งหลายทั้งหญิงและชายที่กดแชร์กดไลค์สับคาสับตะไคร้ให้เอาที่สบายใจจะไม่ลืมพระคุณที่ช่วยการุณยูทูบเบอร์น้องใหม่ ทั้งกินทั้งลำทั้งร้องทั้งกินและทั้งลำทั้งร้องฝากในเด้อพี่น้องยูทูบเบอร์น้องใหม่ฝากเอาที่สบายใจ บายนางแน่เด้อพี่น้อง โอเคพี่น้องทั้งกินทั้งร้องไม่ไปหรอกพี่น้องเขาล่ะ <laughs> เอาที่สบายใจบายนั่งสิเป็นนักสีได้พี่น้องสำหรับ เอฟ ซี อ่า อ่า เอฟ ซี อ่าบายเอาที่สบายใจบายนั่งเขามาใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามากดแชร์กดไลค์เด้อพี่น้องเด้อ สู่ขู่สู่คนพี่น้อง ถือกินแก้วมันเป็นแห้งๆใหญ่บ่มันนี่บักพริกเผ็ดบักพริกเจ้าไหมพี่น้องโอเคพี่น้องก่อนสิกินเฮาก็สิบ่มาต่อเพลงออมกบเฮาติพี่น้องจักหน่อยเพลงออมกบพยายามสิตุรุดตุรุดอยู่เด้อพี่น้องเด้อตุรุดก็หมายถึงคืบหน้านะคะความคืบหน้าเด้อพี่น้องเด้อตุรุดตุรุดหมายถึงมันมันมันไปพี่น้องมันสิไปเรื่อยๆอยู่มาลองมา ลองวางหน่อยวะแต่งไว้พี่น้องสิแต่งต่อกันเพลงออมกบหอมผักกะแยงผู้ใดน้อเฮ็ดออมกบฝนตกกบฮ้องอบอบอยากกินออมกบใส่ผักกะแยงย่างเข้าตลาดกวาดสายตาหาผักกะแยงย่างโดนลายปวดขาปวดแข้งโอ้ยผักกะแยงจากอยู่ไสน้อสิมีอีกวรรคนึงนะพี่น้องกำขี้ดีกว่ากำโตดบ่มีกบสดมีแต่กบแส่แข็งคนอยู่เมืองนอกอยากสิบอกว่าคิดฮอดแฮงออมกบใส่ผักกะแยงออมเศร้าออมแลงคือสิมีแฮงหัวใจเฮ็ดจังใดสิได้ขึ้นเมือบ้านเฮาถ้าโควิดเซาจากยามใดสิได้พบพ่อ <laughs> ตุรูดอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> มันตุรูดไปอยู่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ถ้าจอบสู้มือได้แต่จอบพะวอพะวอประมาณนั้นพี่น้องเด้อ <laughs> มันสิมีต่อเด้อพี่น้องโอเคพี่น้องเอาหลายอย่างห่างมากินพี่น้องผักกาดพี่น้องเห็ดเอ่อคุกคุกพะนะอ่าคุกพะนะ <laughs> ปนกันนะพี่น้องร่วมกันพี่น้องร่วมกันใส่กับผักอีตูพี่น้องแล้วก็ไปอ่าโอ้ยชั่วโมงอย่างเลยเนาะแล้วก็ที่ดอกผักผักหอมใหญ่เด้อพี่น้องผักหอมใหญ่ผักหอมใหญ่มีสุยามเด้อพี่น้องอยู่ร้านของเวียดนามตำแก้วบักพริกดิบพี่น้องมาบักพริกดิบเขียวเด้อพี่น้องกินแซ่บบ่บ่กินอิ่มแล้วก็แล่นเด้อพี่น้องเฮ็ดงานสุดแต่งงานก็เอ้ยสุดแต่งงานสุดแต่งงานก็สิจัดเต็มสิสมมุตินะพี่น้องเสื้อผ้าหน้าผมแบบว่าเยอะพี่น้องเอาที่สบายใจเป็นคนที่เยอะพี่น้องคันว่าอีดิเตอร์บ่ออกจากบ้านพี่น้องสุดเฮ็ดงานเป็นสิพี่น้องสุดทำงานพี่น้องภาษาบ่เก่งแต่ว่าแต่งโตคมแน่นอนพี่น้อง <laughs> มืออาชีพพี่น้องแต่งนี่คือมืออาชีพพี่น้องคันแต่งสิมันสิคือ professional พี่น้อง professional หมายถึงมืออาชีพเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เปิดประตูเข้ามาโอ้เจ้าของร้านก็ประมาณนั้นพี่น้องเปิดร้านอันรับแก้พี่น้องรับแก้เสื้อผ้าสำหรับ เอฟ ซี ใหม่เด้อพี่น้องเขามาเบิ่งที่บ่ทันรู้จักรับแก้เสื้อผ้าอยู่อเมริกาพี่น้องเปิดร้านเป็นของเจ้าของ รับตะแก่บ่รับตัด ตัดตะของเจ้าของ มันบ่ทันกิน อืมแก้วมา จะกินได้เตี่ย มันเผ็ด บ่สมัครสมัครนะ อู้ สมัครสมัครก็หมายถึง สำลักบ่ กะแอมกะไอประมาณนั้นเนาะ มื้อนี้ใส่เวทีใหญ่นะพี่น้อง โต๊ะกินข้าวก็งามงามพี่น้อง โต๊ะกินข้าวอยู่บ้านงามงามแต่ว่าบ่นั่งจักเที่ย <laughs> ไปนั่งกินอยู่พื้น <laughs> บ่อยากปากเลยพี่นางเอาที่สบายใจพี่นาง <laughs> สิซื้อมาหยังหยามซื้อมาบ่นั่งเนาะ อันน้อยๆราคาถูกๆก็บ่ซื้อเด้พี่น้อง ต้องระดับ <laughs> ซื้อมาแพงซื้อบ่นั่งแหม นั่งย้อนขา มันก็กินข้าวแซ่บคือกันเนาะอยากคดขมัดนะ สูงๆจ้า ลูกก็นั่งกินในครัวมีอีกโต๊ะหนึ่งในครัว ตัวนี้ไม่พูดนั่งอ่ะ ซื้อมาให้นางหกเฮียนซื้อซะเนาะ เมื่อไหร่อาจจะได้สดทั้งนี้มา เวทีใหญ่หมดน้ำหมดยังไงยัง Temperature มันนี่โอ้ อืม Temperature หมายถึงอุณหภูมินะพี่น้อง ถ้ามันมีภาษาอังกฤษแค่ออกมาก็จะแปลให้ได้พี่น้อง temperature temperature temp temperature <laughs> สามแม่มันต่อพี่น้องถือว่าถือกับสามแม่มัน <laughs> หมายถึงอุณหภูมินะพี่น้องมื้อนี้ก็อากาศดีแล้วพี่น้องมีแดดพร้อม เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยหิมะตกบุ้มๆกันมา แนะนำด้วยพี่น้องปลาปลาแซลมอนนะพี่น้องโอ้ ปลาซาบะนะพี่น้องเอามาหนึ่งแซ่บๆครับ เนื้อมันแน่นดี มันก็ข้าวคือปลาธรรมดาเนี่ยเนาะ เดี๋ยวว่าเอามา แช่น้ำส้มสายชูจักหน่อย ลดความข้าวมันลงพี่น้อง ออมเศร้าออมแรงคือสิมีแหงหัวใจ เหตุจังใด สิได้ขึ้นเมื่อบ้านเฮา ถ้าโควิดเศร้าจากเมื่อใดสิได้พบพ่อ มันท่าจอบอยู่หน้าบ้านจลอจลอ บ่แน่พี่น้อง มันอาจจะจบอยู่ต้องเอากบ บ่รู้เรื่องกับสามมันเนาะ การแต่งเพลงมันต้องเล่าเรื่องพี่น้องอันอ้อมกบบ่รู้เรื่องกับสามแม่นจ้ะ มันจะมันจบ เมื่อไม่หากลับพี่น้อง ว่ากันเรื่องว่ากันมาความดันขึ้น ลูกว่า เรียนวิดีโอเสมอแต่มันว่าหมดหมกก่อนเปล่าเอ้า หมกมันก็เสมอเป็นนะมันก็มาเลยอ่ะ <laughs> มันสิบ่หมดหมกก่อนบอกมันเขาว่า อาทิตย์นึงให้ออกเท่านึงแต่มันอืม หมกเดี๋ยวได้จัดให้ว่าซั่นน้อง <laughs> ลูกก็ได้ ใส่ใบประกรูดข่านะพี่น้อง ปกตัวป่า ยังไม่เข้า จะเฝ้าปิดเมืองเด้อ government เอ้ยเอ้ย government ว่ารัฐบาลเอ้ยเอ้ยผู้ว่าเอ้ย governor governor แปลว่าผู้มันผู้ว่าเด้อพี่น้องเด้อ governor government แปลว่ารัฐบาล ถ้ามันแค่แรดมาก็จะแปลแล้วพี่น้องเด้อ ผักหอมใหญ่พี่น้อง ต้นใหญ่ ผักคำหน่อยหอมหน่อยกำลังสิผักคำหน่อย <laughs> ผักหำหน่อย ผักหอมหน่อยว่าผิดนะพี่น้องเด้อขอตัวขอไป บ่น่าเกลียดหรอกคำว่าหำมาซื่อ เห็นคำว่าหอมอย่างงี้งั้นจักน่าเกลียด <laughs> บ่หยุดที่ทำมั้ง <laughs> ผักหอมหน่อย กำลังกายอยู่ หิมะตกมาใส่เป็นจังไดบ่ อืมแซ่บปาก ถ้าโควิดเซา จากเมื่อใดสิได้พบพ้อ นั่งท่าอยู่หน้าบ้าน มันนั่งจอบอยู่พะวอพะวอ มันบ่เกี่ยวกันนี่กับอ่อมกบ <laughs> เกี่ยวอยู่อยากกินอ่อมกบสิไม่กินบ้านเฮาก็ย้านโควิดเมียก็เมียบ่ได้ประมาณนั้นเกี่ยวบ่เนาะเกี่ยวเกี่ยวมันเป็นเรื่องอยู่ จำแล่นกินซุมื้อพี่น้องสำหรับคนที่เขามาเบิ่งใหม่นะพี่น้องเขาสิงงเป็นหยังคือกินแล่นกินซุมื้อคือบ่ตื่นแต่เช้าตื่นแต่เช้าอยู่พี่น้องมีหลายเฮ็ดแนวมีหลายแนวต้องเฮ็ดเนาะใส่สิออกกำลังกายใส่สิเฮ็ดแนวกินใส่สิมาแต่งหน้าแต่งตาพี่น้องบ่ง่ายๆพี่น้องยูทูบเบอร์คันบ่แต่งก็สิว่าโอ๊ยแนวกินก็เป็นตาแซ่บอยู่คนบ่เป็นตาอยากเพิ่นสิว่านะ <laughs> บ่แต่งหน้ามันก็ผีหลอกชัดๆพี่น้องคนเฮาแนวกินก็เป็นตาแซ่บอยู่คนบ่เป็นตาอยากเพิ่นว่าบ่เบิ่งดอกว่าไก่มันต้องเป็นตาอยากกันนำแนวกินกับคนเนี่ยเนาะคนก็กินเป็นตาแซ่บก็เอ้ยแนวกินก็เป็นตาแซ่บคนก็เป็นตาอยากจังซั่นนี่ก็เป็นตาม่วนนะ <laughs> เอาที่สบายใจไปเนาะไผบ่มักแต่งบ่มัก <laughs> บ่ต้องแต่งพี่น้องเออบ่ว่ากันอย่าว่ากันเด้อดิฉันเป็นคนมักแต่งพี่น้องบ่เห็นหน้าสดข้อยดอกมื้อเช้าอันนี้มันขึ้นคือมันบ่งามก็เอาไว้ในบ้านนะพี่น้องเอาไปโซ่โอเคพี่น้องพี่ถ่ายด้วยกันเพลงออมกบเนาะหอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดอ่อมกบ ฝนตกกบฮ้องอบอบ อยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยง ย่างเข้าตลาด กวาดสายตาผักกะแยง ย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้ง โอ้ยผักกะแยงจากอยู่ไสน้อ โอเคพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์กดซับค่าซับตะไคร้ด้วยพี่น้องเอาที่สบายใจ by นางทาง YouTube ด้วยพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าด้วยพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องปูนปูน